สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Word สองพันสิบสาม พร้อมแล้วก็ไปลุยกับหัวข้อที่หนึ่งกันเลย
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของการเตรียมเอกสารขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะสร้างกิตติบัตรนะครับ ซึ่งมีจำนวนผู้รับจำนวนมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็สร้างเอกสารนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการสร้างจดหมายหรือเอกสารอื่นๆ ก็เตรียมข้อมูลตามที่ต้องการเลยนะครับ ครับ ผมก็ได้เตรียมเอกสารของขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็เตรียมข้อมูลหรือที่อยู่ผู้รับชื่อผู้ใช้และก็ข้อมูลอื่นๆที่ต้องการนะครับ ครับสำหรับข้อมูลนะครับ ผมก็ได้เตรียมข้อมูลลำดับนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็บันทึกข้อมูลนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการสร้างจดหมายเวียนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราไปที่การส่งจดหมายนะครับ จากนั้นไปในส่วนของเลือกผู้รับนะครับ แล้วไปที่ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะใช้ก็เป็นข้อมูลที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่แทรกเขตข้อมูลผสานนะครับ เลือกข้อมูลที่ต้องการแทรกลงไปนะครับ ผมเลือกเป็นลำดับแล้วก็ชื่อสกุลนะครับ ก็จะได้ข้อมูลเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่เสร็จสิ้นแล้วก็ประสานนะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลแล้วก็พรีวิวก่อนที่จะปริ้นนะครับครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะประกอบไปด้วยลำดับ แล้วก็ชื่อสกุลของผู้ที่ต้องการรับนะครับ เราก็สามารถแก้ไขแล้วก็ตกแต่งได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการปริ้นนะครับ เราก็สามารถสั่งปริ้นนะครับ ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ การสร้างจดหมายเวียนนะครับ สามารถสร้างข้อมูลที่มีลักษณะข้อมูลที่เหมือนกัน และส่งให้ผู้รับที่มีจำนวนมากได้นะครับ ซึ่งสะดวกและก็รวดเร็วนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของการสร้างสารบัญอัตโนมัติ แล้วก็ การสร้างหมายเลขหน้านะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เราเตรียมเอกสารรายงานนะครับผม ครับผมเราก็ได้ไฟล์เอกสารรายงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะแทรกหมายเลขหน้านะครับ ซึ่งหน้าปก และหน้ารองปก เราจะไม่ใส่ตัวเลขนะครับ ส่วนหน้าคำนำ สารบัญ จะใส่เป็นกอไก่และก็ขอไข่ตามลำดับนะครับ เนื้อหาเริ่มหมายเลขหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนนะครับ หนึ่งนะครับ ไปในส่วนของท้ายกระดาษนะครับ ของหน้ารองปก จากนั้น ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ ตัวแบ่ง หน้าถัดไป จากนั้นไปที่แทรก หมายเลขหน้า ด้านบนหน้ากระดาษ เลือกแบบฟอร์มตัวเลขที่ต้องการ จะเห็นได้ว่า ตัวเลขจะมีทั้งหน้าปก หน้ารองปก คำนำสารบัญ แล้วก็หน้าของเนื้อหานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปในส่วนของหน้าคำนำนะครับ คลิกในส่วนของลิงก์ไปก่อนหน้านะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ ลบข้อมูลของหน้าปก แล้วก็หน้ารองปกได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่า ข้อมูลจะหายไปนะครับ จากนั้นนะครับมาในส่วนของหน้าคำนำ แล้วไปที่หมายเลขหน้านะครับ จัดรูปแบบหมายเลขนะครับ เลือกเป็นกอไก่นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เริ่มต้นที่กอไก่นะครับ กดตกลง จะเห็นได้ว่าเราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ แต่ในส่วนของเนื้อหานะครับ เราไม่ต้องการให้เป็น หน้าคอควายนะครับ เราก็ทำลักษณะเหมือนกันนะครับ ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ ตัวแบ่ง หน้าถัดไป ดับเบิลคลิกที่ส่วนหัวของเนื้อหานะครับ คลิกลิงก์ไปก่อนหน้า ไปที่หมายเลขหน้า จัดรูปแบบหน้า รูปแบบตัวเลข เลือกเป็นตัวเลขอาราบิก เริ่มที่หนึ่ง กดตกลงนะครับ จะเห็นได้ว่า หน้าปก หน้ารองปก จะไม่มีตัวเลข หน้าคำนำ สารบัญ เป็นกอไก่และก็ขอไข่ หน้าของเนื้อหา เป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม ตามลำดับนะครับ เราก็ได้หมายเลขหน้าที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างสารบัญอัตโนมัตินะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่หน้าของคำนำนะครับ เลือกเน้นข้อความที่ต้องการสร้างสารบัญนะครับ คลิกในส่วนหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการคลิกขวานะครับ ปรับเปลี่ยน เลือกฟอนต์ที่ต้องการ เลือกสีฟอนต์ จัดข้อความ ตกลง เราเลือกหัวข้อตามที่ต้องการไปเรื่อยๆ จนครบนะครับผม ในส่วนของเนื้อหาย่อย เราเลือกในส่วนของหัวข้อที่สองนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้เช่นกันนะครับ เราก็เลือกหัวข้อตามที่เราต้องการนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม ขั้นตอนต่อมาเรามาในส่วนของสารบัญนะครับ ต่อไปเราจะสร้างสารบัญอัตโนมัติ ไปในส่วนของการอ้างอิง สารบัญ เลือกแบบฟอร์มสารบัญที่เราต้องการนะครับ จะเห็นได้ว่าเราได้สารบัญเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตกแต่งและจัดข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการสร้างสารบัญและหมายเลขหน้า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจนะครับ
หากผู้จัดทำทำผิดพลาดอย่างไร ก็ขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ